นะคะของ TheExMorning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ
ครับ
ถามทุกคนก่อนดีกว่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับ EP แรก เสียงกรี๊ดเอ่ยเสียงอุ้ยพูดแล้วขนลุก เสียงกรี๊ดเอ่ยเสียงใดเอ่ยเสียงอู้หูอาหาเอ่ยด้านหลังได้ยินหมดนะคะ <laughs> มีว่าหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวา คือเราอยากเห็นสดๆบนเวทีนี้ไหมเอ่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันได้ไปดูย้อนหลังกันได้
ครับ ดูย้อนหลังได้ทางวิวครับลิ้นพันกันเลย
นะคะโอเคสำหรับ
ครับ
EP แรกค่ะ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย พี่คริส พี่สิงห์เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ EP แรก
มีคนไม่ยอมลุกอะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ยอมลุกไม่ยอมลุกมาเตรียมตัว
อยากดูอ่ะ
เพราะว่าเราไม่ต้องดูไม่ได้ดูถึงแบบจบแบบ end credit ขึ้นเพราะว่าผมอะต้อง มาเตรียมตัวก่อน
มาเตรียมตัว ใช่
ไม่ยอมลุกมา
ใช่เพราะสิงห์ร้องก่อนไงผมเลยแอบยืนดูอยู่ข้างหลัง แต่มันสนุกมากเลยครับสนุกไหมครับ
<laughs> ไม่ชอบกระดูกสมาจารย์อีกแล้ว
ไม่ชอบพดุงสมาจารย์อีกแล้ว ได้ตามที่เป็นไปตามที่พอจะที่คาดหวังไว้บ้างไหมฮะ
เอางี้
ไม่ <laughs> น่าจะต้องเป็นไบโพล่าไปยาวๆเลยนะ
เราสองคนชอบหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วกันครับ
แล้วชอบ ชอบปะชอบอยู่แล้ว
ผมบอกว่าเราสองคนชอบ
เหรอ
ชอบอะไร ฮะ อะไรนะ โอ้ยผมไม่ได้ชอบเขาผมรักไปแล้วไง ไม่เคยพูดอยู่แล้ว
มันก็ตรงตามคอนเซปต์เพลงคู่ของเราใช่ไหม
รักก็ได้
อ๋อเป็น
เออ
เนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อเพลงแหละเนาะ
ร้อนเลย
นะเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อเพลงแหละเนาะนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เราเห็น trailer ตัว trailer ไว้มันดีมากๆ แล้วก็ feedback ดีมากๆ กระแสตอบรับดีมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราได้เห็น EP 1 ออกมาแล้วกระแสตอบรับนี่เมื่อกี้แอบส่องใน
ครับ
X Trend อันดับ 2 แล้วปรบมือให้กับตัวเองหน่อยทุกคนค่ะ นะคะน่ารักมากๆเลยเมื่อกี้เห็นเทรนกันไป 200,000 กว่าพี่คริสค่ะน่ารักมากๆนะคะสำหรับ
ครับ
EP 1 EP แรกนะคะ ตอนก่อนดูบอกว่า EP นี้สภาพอากาศมันเหมือนว่าเอ้ยมันมีฝนหรือเปล่า มีขมุกขมัวหรือเปล่า หรือว่ามีหลากหลายรสชาติหรือเปล่า EP 2 spoil หน่อยดีกว่าว่าเราจะได้เห็นสภาพอากาศแบบไหน
ก็จะเริ่มหา ทีมทำงานด้วยกันแล้วครับหมายถึงว่าก็ มันก็ต้องทำงานด้วยกันแล้วอ่ะมันจะไม่มีวิธีอื่นแล้วไงนอกจากว่าหรือว่าคุณจะเลิกเป็นนักข่าวอะไรเงี้ย
อืม ครับไม่เลิกครับไม่ได้หมายถึงนักข่าวหมายถึงคุณนะครับ
อะไร เดี๋ยวเขาตกงาน
อ๋อ
เดี๋ยวเขาตกงาน
แล้วพอไม่มีก็บอกว่าไส้แห้ง เอาแบบนี้ไหม เอาแบบนี้เอาแบบนี้ แต่ผมชอบมากเลยอ่ะไอซีนขับรถอ่ะแต่ว่าผมฟังไม่ค่อยชัดเพราะว่าเสียงกรี๊ดมันกลบไง
อ่า
ไอตอนที่ผมชูนิ้วขึ้นมา
อ่า
แล้วคุณพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่ต้อง อะไรนะผมพูดไปหลายรอบเหมือนกันไม่ต้องโชว์เคยเห็นบ่อยแล้ว
อ๋อ
ครับ
หมายถึง นิ้วแหละเนาะ
นิ้ว
นิ้วแหละนะ
ไม่ต้องโชว์นิ้ว
เราก็คิดลึกกันไปหมดอ่ะ
หมายถึงนิ้วแหละ
ครับ
อืม
น่ารัก
ฮะ โอ้โหเสียงสูงติดเพดานแล้วครับ
เฮ้ยบรรยากาศมันน่ารักเนาะมันเหมือนแบบเป็นคู่ที่คนเคยเป็นคนที่คุ้นเคยแล้วก็เป็นคู่ที่เราเห็นกันมานานพวกเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วไว้มันดีมากๆมันอบอุ่นมันน่ารักมากๆนะคะ
ครับ
EP นี้ผ่านไปซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนต้องรอติดตามอย่างแน่นอนนะคะให้พี่คริสพี่สิงห์ค่ะฝากไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
หลังจากนี้ก็ เราจับมือกันแล้วว่าเราจะทำงานด้วยกัน
ฮะ มือใช่ไหมครับ
อ๋อ <laughs> เขาเป็นสาววายที่ทำงานตลอดเวลานะ
อืม
ผมแบบ
เราต้องคอยหูแบบเอ๊ะพูดว่าอะไรนะ
ผมลืมเขาว่า
แอคนี้อ่ะ
โอเค
active ถึงตี 3อ่ะเดี๋ยวรอดูนะ ยังปั่นปั่นอยู่
<laughs> ยังไงก็ฝากปั่นทวิตด้วยแล้วกันนะฮะ อ๋อไม่ได้ทำมา8 ปี ครับผมก็หลังจากนี้มันไม่ได้ง่ายหรอกผมว่าเพราะว่ามันก็ยังต้องมาทำงานกันในมวลที่มันยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่แต่มันจะสนุกตรงที่ว่ามันจะมีเรื่องให้เราได้ทะเลาะกันได้กัดกันได้ กัดกัดกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ก็ รับรองว่าก็จะเข้มข้นไม่แพ้ EP แรกแน่นอนครับ นะ
EP แรก อันนี้เหมือนไม่ต้องรอเลย EP แรกก็เปิดมาก็ เอ๊ะมีซีรีส์เรื่องไหนของเราที่ทำ
เปิดมา EP นี้เป็นแฟนกันแล้วไง
คือแฟนคลับเราจะพูดว่าเปรียบเทียบได้ไม่เยอะเพราะมีโซตัสเรื่องเดียว
ไม่ใช่อ๋ออ๋อ อ๋อผมจะถามว่าเอ๊ะซีรีส์ในบ้านเราเนี่ยมีเรื่องไหนที่แบบว่าประเดิมรักกันตั้งแต่ EP แรกบ้างไหมนะ มีเยอะแยะอ๋อ
อ่า
แย่
แต่มีซีรีส์มีคริสสิงก็มีแค่เรื่องนี้แหละครับ อย่านะผมเถียงมาตั้งแต่2 ขวบนะ
สนุกแน่นอนรอฝากติดตาม EP ที่2ด้วยครับอยากรู้เหมือนกันคือ อะไรนะ
กูกะเอา10 วันจบมั้ง
<laughs> 10 วันจบเลยเหรอ
รอมา7-8 ปีจะเอาแค่10
เออ
วันแล้วจบเลยไม่ยืดไม่อะไรเลยไม่อยู่ด้วยกันต่อเลย
พี่ฟังก่อน
ค่อยๆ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 ครับผม
ค่ะ นะคะ
ก็ต้องติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าปมตอนที่เลิกกันไปก็ยังไม่ได้เฉลยนะครับผมแล้วก็ปมหลังจากนั้นหลายๆอย่างก็ยังไม่ได้เคลียร์มันเพิ่ง
ใช่
EP แรกเองทุกคนอย่ารีบ
อืม
ใครรีบ
แต่เหมือนความหิวโหยมันออกมาตั้งแต่ EP แรกแล้วนะ
หมายถึงเขาหรือว่าหมายถึงความสัมพันธ์ของตามตะวันกับปฐพี
หมายถึงเราก็ได้
พวกคุณนะคุณด้วยด้านล่างด้วยมันเหมือนสัตว์ป่า มันเหมือนว่าหิวกระหายที่มันจ้องจะกระโจนเข้าไปว่าแบบโอ๊ยตายอันนี้คือเหยื่อฉันจะกระโจนเข้าไปคู่นี้เดี๋ยวกระโจนด้านล่างเดี๋ยวกระโจนขึ้นมามันเป็นความสนุกสนานของด้อมเราค่ะ
ครับ
นะคะเสียงปรบมืออีกครั้งคริสสิงโตค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ TheExMorning นะคะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทุกวันพฤหัสบดีนะคะ สองทุ่มครึ่ง นะคะทางช่อง GMM 25 นะคะแล้วก็ดูย้อนหลังได้เดี๋ยวคืนนี้ก็ดูย้อนหลังได้นะคะที่วิวใช่ไหมคะ
ครับ ครับ วิวสี่ทุ่มครึ่งครับ
สี่ทุ่มครึ่งนะคะฝากรอติดตามด้วยนะคะแล้วก็เทรนกันไปยาวๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ #TheExMorning EP 1 เริ่มต้นที่ 200,000 คือน่ารักมากทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยจ้า สมการรอคอยจริงๆนะคะฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ฝากคริสสิงโตที่อยู่ในอ้อมใจอยู่แล้วฝากไว้ให้ใจพองโตใจพองโตไปเรื่อยๆกับเขาทั้งคู่ค่ะคริสสิงโตค่ะ
ครับ หลังจากนี้เราเข้าไปพูดคุยหยอกล้อกันใน X ในแฮชแท็กดีไหม
จำได้อยู่
อยากรู้ไงว่าแบบเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไง
มาเคยบอก
อ๋อเปิด space คืออะไรวะ
มันเป็นเสียงลูกมันเป็นเสียงที่เขาพูดคุยกันใช่ไหมฮะแบบว่าเอ้ย EP นี้จบแล้วเป็นยังไงบ้างคริสสิงโต
แล้วเขาไปพูดคุยกันที่ไหนครับ
ก็ใน X ก็ลูก ใน X ใน X ใช่
ผมมาเคยได้ยินแต่ว่าผมไม่เคยเล่นเลยไม่เคยลองเล่น
สมัยก่อนถ้าไอช่วงที่มีโควิดมันจะเป็น Clubhouse ที่เป็นเสียง
อ๋ออ่ะขับเฮารู้จักขับเฮารู้จัก
ได้สมมติว่าอันนี้วันนี้จบแล้วอ่ะ EP นี้จบแล้วลูกก็เข้าไปเปิด space แล้วก็เข้าไปคุยกัน
อ๋อใน X มันใน
จำได้อยู่
X มันทำได้ด้วย
จำได้อยู่ครับเขาผมสมัครไม่ทันไม่ได้
เอาไหมเอาไหมคืนนี้เอาไหม
นานแล้ว
ไม่เพราะว่าถ้าเอาปุ๊บต้องมีคนทำให้เขาสองคนเขาสองคนทำเองไม่เป็นแน่นอนคุณค่ะนะ
ขอศึกษาก่อน
อะไร โยน
ทะเลเต
ให้ตะเลเตทุกอย่าง
โอเคมันฟังอยู่ข้างบนครับได้ครับ
นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็จะมีการทำ benefit ด้วยนะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ TheExMorning ค่ะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะเตรียมตัวก่อนได้เลยค่ะ
อันนี้เราไปไหนนะอ๋อ
เตรียมตัวก่อนได้เลยค่ะคริสสิงโตนะคะ